ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นาคศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
การวัดระยะทาง สวัสดีค่ะน้องๆ ในบทเรียนที่ผ่านมา น้องๆได้เรียนรู้การวัดความยาว และการวัดความสูง โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันไปแล้ว ในวันนี้น้องๆจะได้มาเรียนรู้การวัดระยะทางกันค่ะ แต่ก่อนอื่น เรามาทบทวนความรู้ในบทเรียนครั้งที่ผ่านมากันก่อนนะคะ น้องๆยังคงจำเรื่องการวัดความยาว ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วได้หรือเปล่านะ การวัดความยาว คือการหาความยาวในแนวนอนค่ะ โดยวิธีการวัดความยาวนั้น น้องๆจะต้องวางปลายของหน่วยกลางให้เสมอกับสิ่งของที่เราต้องการวัด ดังเช่นตัวอย่างในภาพนี้ น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่าสิ่งของต่อไปนี้ยาวกี่หน่วย น้องๆลองคลิกตัวเลขที่เป็นคำตอบมาใส่ในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ
สิ่งของต่อไปนี้มีความยาวกี่หน่วย
ตะเกียบยาวกี่หน่วย
สิ่งของต่อไปนี้มีความยาวกี่หน่วย
ไม้ขีดไฟยาวกี่หน่วย
สิ่งของต่อไปนี้มีความยาวกี่หน่วย
หวียาวกี่หน่วย
สิ่งของต่อไปนี้มีความยาวกี่หน่วย
แปรงสีฟันยาวกี่หน่วย
สิ่งของต่อไปนี้มีความยาวกี่หน่วย
นาฬิกายาวกี่หน่วย
ส่วนการวัดความสูงคือการหาความสูงในแนวตั้งนั้น ในกรณีที่เราต้องการเปรียบเทียบความสูง เราจะต้องวางของให้อยู่กับพื้นระนาบเดียวกัน เพื่อจะได้เปรียบเทียบความสูงได้อย่างชัดเจนค่ะ เช่นในภาพนี้ น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่าสิ่งต่อไปนี้สูงกี่หน่วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยจะไปช่วยคุณแม่จ่ายตลาดค่ะ เพื่อนๆไปเดินตลาดซื้อของกับพลอยไหมคะ ตลาดอยู่ไม่ไกลจากบ้านพลอยเลย เดินไปเพลินๆก็ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพลอย หนูกำลังจะไปตลาดล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่ไม้บรรทัดขอไปเที่ยวตลาดด้วยคนนะคะ เอ แล้วที่หนูบอกว่าตลาดอยู่ไม่ไกลนี่ มีระยะทางจากบ้านไปถึงตลาดห่างกันเท่าไหร่ล่ะคะ
คำว่าระยะทางหมายถึงอะไรเหรอคะ หนูไม่เข้าใจคำคำนี้เลยนะคะ หนูทราบแค่ว่าถ้าไปตลาดหนูก็เดินคุยกับคุณแม่ไปเพลินๆ ไม่นานก็ถึงตลาดแล้วล่ะค่ะ
ถ้าหนูไม่ทราบว่าระยะทางหมายถึงอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ไม้บรรทัดจะพาพลอยและน้องๆมาเรียนรู้เรื่องการวัดระยะทางพร้อมๆกันนะคะ น้องๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ จากจุดที่พลอยยืนไปยังจุดที่เพลินยืน จะเรียกว่าระยะทางหรือระยะห่างค่ะ โดยระยะทางหรือระยะห่างนี้สามารถวัดได้โดยใช้หน่วยกลางการวัดอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ก้อนอิฐ หรือการก้าวเดินเป็นเครื่องมือสำหรับวัด เช่นเดียวกันกับการวัดความยาวและความสูงค่ะ ลองมาดูวิธีการวัดระยะทางหรือระยะห่างระหว่างพลอยและเพลินกันนะคะ โดยเราจะใช้ก้อนอิฐเป็นหน่วยกลางแทนระยะทางหนึ่งหน่วยค่ะ เราจะเริ่มต้นวัดจากจุดที่พลอยยืนไปยังจุดที่เพลินยืน น้องๆนับตามไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้องๆ คะ พลอยอยู่ห่างจากเพลินเป็นระยะทางหกหน่วยค่ะ และถ้าพลอยต้องการทราบระยะทางจากบ้านไปยังตลาดว่ามีระยะห่างกันเท่าไหร่ พลอยก็อาจใช้วิธีการนับก้าวเดินเป็นหน่วยกลางในการวัดระยะทางได้ค่ะ
อ้าว คุณแม่มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปตลาดกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ คุณแม่คะ วันนี้หนูจะลองวัดระยะทางจากบ้านไปยังตลาดว่าห่างกันเท่าไหร่ ด้วยการนับก้าวเดินของหนูเองค่ะ
เหรอจ๊ะลูก แม่ว่าแบบนี้ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ แม่ก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าบ้านเราอยู่ห่างจากตลาดเป็นระยะทางกี่ก้าว
ใช่ค่ะ น่าสนุกมากๆเลย หนูจะเริ่มนับแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ เรามาเริ่มนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเก้า หนูนับได้ห้าสิบเก้าค่ะ
ใช่ค่ะพลอย นั่นก็หมายความว่าระยะทางจากบ้านถึงตลาดห่างกันห้าสิบหน่วยค่ะ พี่ว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ในระหว่างที่คุณแม่ของหนูเดินจ่ายตลาด หนูลองวัดระยะห่างของร้านค้าแต่ละร้านในตลาดกันว่ามีระยะห่างกันกี่หน่วย เป็นการฝึกการวัดระยะทางไปด้วยเลย ดีไหมคะ
ดีค่ะ แล้วก็น่าสนุกด้วย อืม แล้วเราจะเริ่มจากร้านไหนดีนะ เอาเป็นว่าหนูขอเริ่มจากร้านขายผักตรงนี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆคะ นี่คือแผนที่ร้านค้าต่างๆในตลาดค่ะ ลอยมาจ่ายตลาดช่วยคุณแม่อยู่บ่อยๆ ลอยจำร้านค้าต่างๆในตลาดได้ขึ้นใจเลยค่ะ ลอยอยากชวนเพื่อนๆมาช่วยพลอยนับก้าวเดินของพลอย เพื่อวัดระยะห่างของร้านค้าแต่ละร้านกันค่ะเรามาช่วยกันนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้คุณแม่ซื้อผักเสร็จแล้ว เพื่อนๆคะ ตอนนี้คุณแม่ซื้อผักเสร็จแล้ว ต่อไปคุณแม่บอกพลอยว่าจะไปซื้อปลาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถึงแล้วค่ะร้านขายปลา ร้านขายปลาอยู่ห่างจากร้านขายผักประมาณแปดหน่วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอคุณแม่ไปซื้อปลาสักครู่นะคะ คุณแม่คะ ลอยช่วยถือนะคะ ต่อไปเราจะไปซื้อของร้านไหนเหรอคะ
แม่จะไปซื้อผลไม้จ้ะลูก เราไปที่ร้านขายผลไม้กันนะ
ค่ะคุณแม่ ต่อไปเราจะไปที่ร้านขายผลไม้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเก้าค่ะ เพื่อนๆคะ ร้านขายผลไม้อยู่ห่างจากร้านขายปลาประมาณสิบหน่วยนั่นเองค่ะ ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อหนึ่ง เดินจากโรงเรียนไปตลาด ข้อสอง เดินจากโรงเรียนไปธนาคาร ข้อสาม เดินจากสนามเด็กเล่นไปสถานีตำรวจ ข้อสี่ เดินจากวัดไปสนามเด็กเล่น ข้อห้า เดินจากธนาคารไปสนามเด็กเล่น ข้อหก เดินจากสนามเด็กเล่นไปตลาด
เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ไม้บรรทัดว่าน้องๆคงจะสนุกกับการบอกระยะทางในเมืองสมมุติเมื่อครู่นี้นะคะ และถ้าน้องๆอยากสนุกกับการวัดความยาวแบบนี้อีก ก็ไม่ยากเลยค่ะ มีสิ่งของอยู่รอบๆตัวอีกมากมาย ให้น้องๆได้ลองวัดดู ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ น้องๆคนเก่ง พี่ไม้บรรทัดต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย